วันที่แปดเราจะเปิดจำหน่ายบัตรอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ยังได้ลุ้นจับรางวัลแบบนี้อีกนะครับ
โอ้โห
นะครับ จะเป็นฉบับเต็มประมาณสองชั่วโมงกว่าครับคุณพนมครับ
เอาที่แรกบอกสี่ไม่ใช่เห
โอ้โห
ใช่ครับเพราะในโรงเราชมไปแค่ชั่วโมงนิดๆชั่วโมงครึ่ง
รอ ชั่วโมงนิดๆนะครับ
ครับ
แต่รอบนี้นะครับฉบับเต็มที่ไม่ได้โดนตัดออกหลายๆซีน
ครับ
ซีนที่พี่วีแตกสาวก็จะได้เห็นนะครับ
ซีนที่
นั่น
ซีน
ซีนที่โจเดินตามพระก็ก็จะมีอีกอ่ะก็จะมีอีก
พระก็จะได้เห็นเยอะกว่านั้น อืมเยอะกว่านั้น
ซีนแจ็คกี้ซีนวูดดี้ก็จะเห็นอีก
ก็จะมีอีกเยอะขึ้นสีสันจะเยอะขึ้น
นะฮะ แล้วก็จะมีซีน
ผมด้วย
พ่อใหญ่สิงห์อีก
เออ
นะฮะ
หลายซีนที่โดนตัดออกนะครับ
อ่า
ก็จะมีซีนเจออนอีก
เอามายำรวมกันให้ได้ชมฉบับเต็มในวันที่แปดตุลาคมนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเปิดจำหน่ายบัตรแล้วนะครับสัปดาห์หน้านะครับ
ครับ อ่าเยอะมากเยอะมาก สัปดาห์หน้า
รีบเข้ากลุ่มมาก่อนที่จะตกรถนะครับแล้วคุณก็จะได้รับลุ้นจับฉลากรางวัลแบบนี้อีกครั้งหนึ่งแต่บัตรจะถูกลงนะครับกว่ารอบที่แล้วนะครับเดี๋ยวแจ้งราคาถูกลงครับถูกลง
ครับ ครับ มันจะถูกลงด้วยเหรอ อ๋อ
เดี๋ยวแจ้งราคาอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับ
ครับผม
บัตรถูกลงแน่นอน
บัตรถูกลงแต่ว่าได้ดูมากขึ้นเยอะขึ้น
ใช่ใช่ใช่
โอ้โห
อ่า
สองชั่วโมงกว่าครับ
คุ้มสุดคุ้มมากๆ
คุ้มคุ้มคุ้ม
นะครับ
ครับผม
แล้วได้ดูดูโจธวัชชัยเพิ่มมากมากขึ้น
ครับผม
อืม
ด้วย
อ่า
นี่แหละ